สวัสดีค่ะทุกคนโอ๊กนะคะ วันนี้โอ๊กจะมาทำ special มิโซะค่ะ หรือว่ามิโซะอายุยืน มิโซะอายุยืน หรือที่ญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่านางะอิกิมิโซะนะคะ นางะก็แปลว่ายาวนะคะ อิกิก็แปลว่าอิกิก็มาจากอิคิรุนะคะ คือการมีชีวิตอยู่ คือการมีชีวิตที่ยืนยาวนั่นเองนะคะ นางะอิกิมิโซะนะคะ คือมิโซะสูตรนี้นะคะ เป็นมิโซะที่คิดค้นขึ้นโดยนะคะนายแพทย์นะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์แพทย์นะคะ จากมหาวิทยาลัยจุนเทนโดค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องของอาระบบลำไส้นะคะ ผลวิจัยของเขาแล้วเนี่ย การกินมิโซะสูตรนี้นี่นะคะ จะทำให้การระบบไหลเวียนของเลือดเนี่ยนะคะ ดีขึ้น มีการปรับสภาวะแวดล้อมนะคะ ของการทำงานของลำไส้นะคะ ให้ดีขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยในเรื่องของระบบ ของร่างกายและระบบสมองอะไรอย่างนี้ก็ทำให้ดีขึ้นด้วยนะคะ ส่วนที่ว่านะคะการกินมิโซะสูตรนี้เนี่ยนะคะ จะให้ผลอย่างที่เขาบอกไว้หรือเปล่านี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่จากส่วนผสมของเขาแล้วเนี่ยแน่นอนมันมีส่วนผสมของหัวหอมนะคะ ซึ่งเขาช่วยในเรื่องของอ่าการไหลเวียนของเลือดอยู่แล้ว มันจะต้องดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราสามารถกินได้ทุกวันนะคะ ซึ่งการกินมิโซะสูตรนี้นะคะ มันก็จะเป็นหนึ่งวิธีที่สามารถทำให้เรากินหัวหอมได้ทุกวัน มันเหมาะกับคนที่ไม่ชอบกินหัวหอมเหมือนอกมากๆเลยนะคะ คือถ้าเลี่ยงได้ก็จะเลี่ยงนะคะ ไม่ค่อยชอบกินมันเท่าไหร่ แต่พอเรามีการผสมกันไปในมิโซะและส่วนประกอบต่างๆแล้วเนี่ยทำให้เราไม่ต้องอ่าไม่รู้สึกเหม็น หรือไม่รู้สึกอ่าเขาเรียกอะไรอะมีความรู้สึกไม่อยากกินนะคะ เพราะมันไม่รู้รสชาติของไอ้ตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ อัตราส่วนผสมขององค์นะคะ ที่องค์จะบอกต่อไปนี้ก็คือเป็นสำหรับนะคะ คนที่กินอ่าเขาเรียกอะไรอะสองคนและระยะเวลาประมาณ สิบวันนะคะ สองคน สิบวันนะคะ ถ้าใครทำกินคนเดียวนะคะ ก็ลดส่วนผสมลงได้ครึ่งหนึ่งนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาปลอกหัวหอมกันก่อนนะคะ เราใช้หัวหอมที่ สามร้อย กรัมนะคะ จริงๆแล้วประมาณหนึ่งหัวใหญ่ประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แต่ว่าเรากินสองคนเนาะอย่างที่บอกไป เราก็จะใช้ที่ สามร้อย กรัมนะคะ ลูกเล็กๆแบบนี้คือถ้าใครไม่มีเครื่องชั่งก็อาจจะต้องกะปริมาณเอานะคะ ทางที่ดีนะคะ ถ้าซื้อได้ซื้อดีกว่าค่ะ หัวหอมที่โอ๊คใช้นะคะ ก็เป็นหัวหอมที่คุณพ่อปลูกนะคะ เหมือนกันก็คือทำให้เรามันก็จะมีขนาดที่ไม่ได้ขนาดเท่ากันทั้งหมดนะคะ เหมือนที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ สำหรับนี่นะคะ ถ้าใครไม่มีตัวเครื่องอะไรนะคะ food processor นะคะ เครื่องปั่นอาหารนะคะ ก็สามารถใช้นะคะ ตัวที่ขูดหัวไชเท้านะคะ ใช้หัวหอมนะคะ ขูดลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครมีตัวนี้ก็คือจะสะดวกกว่าการใช้ที่ขูดค่ะ หุ่นลูกใหญ่ขนาดนี้นะคะ เมื่อกี้บอกที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แต่นี้ก็อยู่ที่สองร้อยสิบกรัมเข้าไปแล้วนะคะ เพื่อให้ได้อัตราส่วนที่แน่นอนนะคะ ว่าการใช้เครื่องชั่งนะคะ เป็น อะไรที่ น่าจะมีติดบ้านติดครัวไว้ คืออย่างที่บอกนะคะว่าถ้าใครมีเครื่องชั่งนี้นะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าสำหรับแม่บ้านทั่วๆไปนะคะ แม่บ้านแบบที่ชอบทำอาหารก็คิดว่าน่าจะมีตัวนี้กันอยู่แล้วนะคะ คืออกเนี่ยมีไว้เพราะว่าพี่โยนะคะเขาพี่โยเนี่ยพอพอตรวจเจอว่าเป็นไขมันเกาะตับนะคะ ก็เริ่มที่จะควบคุมปริมาณอาหารนี้ก็คือเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะคะ เราก็จะมีการชั่งว่าข้าวแต่ละมื้อเนี่ยเรากินที่กี่กรัมกี่กรัมนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยคำนวณได้ได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าควบคุมน้ำหนักนะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คนที่เขาทำอาหารทำกับข้าวว่ามีอยู่แล้วขนาดอกนะคะ เป็นคนที่แบบไม่ชอบทำอาหารมากๆนะคะ ฉะนั้นคนจะคลิปทำอาหารของอกเนี่ย <laughs> จะน้อยมากๆนะคะ ระหว่างแค่ลำพังการทำอาหารเนี่ยก็แย่อยู่แล้วนะคะ จะมาให้อัดตั้งวิดีโออีกคงแบบ <laughs> ไม่ไหวค่ะ ขอผ่านนะคะ จะไปเน้นเรื่องของการทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย ใช้แรงใช้แรงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ถึงสามร้อยลูกที่สามแล้วเนี่ย เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกค่ะ นี่เป็นสามร้อยสิบสี่กรัมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปปั่น และนี่นะคะเราก็จะได้หัวหอมนะคะที่ผ่านการปั่นมาแล้วแบบนี้ ใช้มือขูดก็ได้นะจริงๆแล้ว แต่อย่างที่บอกมันสะดวกกว่าเราก็เอาที่มันสะดวกดีกว่านะคะ จะลำบากเองทำไม จากนั้นนะคะเราเราก็จะมาผสมตัวมิโซะนะคะ อันนี้เป็นมิโซะขาวนะคะ แล้วก็แล้วก็อันนี้เป็นมิโซะแดงนี่นะคะ ชัดเจนมากๆเลยสี ปริมาณของมิโซะขาวและมิโซะแดงที่จะใช้นะคะ ก็คือจะใช้อยู่ที่ อ่า อย่างละ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะคะ ถ้ากินคนเดียวก็ แปดสิบ กรัมนั่นเอง ตักใส่ไปเลย เกิน เป็นแม่บ้านที่แบบ ไม่ค่อยโอเคกับเรื่องในครัว โอเคกับในห้องน้ำนอกบ้านทำสวน แต่ว่าโอก็โชคดีที่พี่โยอ่ะเขาเป็นคนแบบไม่เยอะไง ไม่เรื่องมากอะไรเงี้ย เขาเป็นแบบคนอะไรก็ได้อะไรเงี้ย ถ้าแบบ เราก็ไม่รู้เนอะ ถ้าเป็นเหมือนแบบว่าญี่ปุ่นแบบ ญี่ปุ่นจ๋าๆเลยที่ไม่เคยออกนอกประเทศแบบพี่โยเขาแบบ อ่า ไปทำงานที่นู้นที่นี่นะคะ หลายประเทศ เขาจะแบบ อาจจะเข้มงวดกับภรรยาเขามากกว่านี้หรือเปล่า ก็ไม่รู้ เราก็โชคดีนะคะที่พี่โยเป็นคนที่แบบ เขาเป็นคนใจเย็น เขาไม่ ใจร้อน เขาไม่ขี้หงุดหงิดนะคะ เขาไม่ขี้โมโห คืนนี้โอก็รู้มาตั้งแต่ตอนที่ทำงานกับเขาแล้วล่ะ ไม่เคยเห็นเขาแบบโมโหหงุดหงิดใครเลยอะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวไปปั่นอีกรอบเนาะ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็สามารถที่จะใช้มือนะคะ คนได้เลย เอ้ย ยัง ยังไม่เสร็จ ลืม ลืมอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะใส่ Apple Cider นะคะ ลงไปที่ สามสิบ กรัม ถ้ากินคนเดียวก็ สิบห้า กรัมนะคะ สามสิบ กรัมนี้ก็คืออยู่ที่ อ่า สองช้อนโต๊ะ ไม่ต้องชั่งก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เอาไปปั่นค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้มิโซะนะคะที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาออกมาก็จะสีแดงๆแบบนี้เนาะเพราะว่ามันผสมกับมิโซะแดง นี่แล้วเราก็นะคะเอามาใส่ในบล็อกทำน้ำแข็งนะคะ คืออันเนี้ย ก็หลังจากที่ไปอ่านข้อมูลมานะคะ ก็คือว่าสำหรับนะคะน้ำซุป น้ำ ถ้วยหนึ่งถ้วยซุปมิโซะเนี่ยนะคะ จะใช้น้ำอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ และ แล้วก็จะใช้มิโซะที่ผสมแล้วเนี่ยนะคะสามสิบกรัม ก็คือสามสิบกรัมต่อหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ฮันอกกินสองคนนะคะ ก็คือทำทีเดียวกินสองคน ก็จะใช้น้ำที่สามร้อย แล้วก็ใช้ มิโซะที่หกสิบกรัมนะคะ เราก็เลยเลือกตัวบล็อกทำน้ำแข็งนะคะ ที่มันใหญ่ที่มันใส่ได้หกสิบกรัม ถ้าใครทำกินคนเดียว ก็ให้ไปเลือกช่องเล็กๆมานะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะในแต่ละช่อง เออ อย่างที่บอก ตอนแรกคิดว่าแบบกะๆเอาก็ได้ แต่มันควรมีที่ชั่งแหละ มันก็สะดวก หลายอย่างนะคะ เพราะไม่งั้นจะรู้ได้ยังไงเนาะว่าแบบ เอาหกสิบกรัมหรือยังอะไรเงี้ย เกินด้วยเนี่ย มาเรามาคุยกันต่อเรื่องของสามีญี่ปุ่นนะคะ ก็แบบเคยเจอ คือจะมาว่าแบบว่าเฉพาะว่าเป็นแต่คนญี่ปุ่นนะมันก็ไม่ใช่หรอกนะ คือคนไทย คือทุกชาติอะคนเราอะมันก็มีแบบ มันก็นิสัยไม่ไม่เหมือนกันทุกคนอะนะคะ แต่ถามว่าแบบ คนญี่ปุ่นคือที่ คือเนี่ยแบบตั้งแต่ตอนที่คบกับพี่โยใหม่ๆนะคะ คือญาติอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะแบบเนี่ยจะเหมือนโอชินหรือเปล่าเนี่ยโอชิน เอาจริงๆพี่โยก็ไม่เคยดูโอชิน แล้วแบบ เราโอชินมันคืออะไรโอก็ยังไม่เคยดูจนถึงตอนนี้นะ มันเลยกลายเป็นแบบเพราะว่าหนังมันแบบไปการสร้างเขาเรียกอะไรอะ stereotype ให้กับ คนชาตินั้นๆหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ ก็มีส่วนนะ อืม แต่ว่า ถามว่าแบบเออผู้ชายสมัยก่อนนะมันก็ใช่นะคะว่าเขาก็จะเน้นในเรื่องของการทำงานนอกบ้านนะคะ การ เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ งานในบ้านก็คือจะเป็นงานของผู้หญิงของแม่บ้านนะคะ ก็คือเนี่ยถ้าดูในพ่อกับแม่ของพี่โยก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ ก็คือพอพ่อเข้าบ้านมาเนี่ยพ่อก็จะไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับในบ้านละ นะคะ เขาก็จะ กินข้าวอะไรไป คืองานในบ้านเนี่ยก็จะเป็นแม่ทั้งหมดนะคะ แต่ว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะ คนเรามันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยและสภาพแวดล้อมนะคะ ที่เขาไปเจอมา อย่างพี่โยเนี่ยคือเขาอยู่คนเดียวนะคะ คือใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงมัธยมปลายนะคะ ก็คือไปเรียนไกลบ้านเขาก็จะอยู่หอ มหาลัยเขาก็อยู่หอนะคะ แล้วก็พอทำงานปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่ได้ คือเลือกบริษัทที่เป็นบริษัทแบบ ท้องถิ่นนะ แต่เป็นเป็นบริษัทคือเป็นเป็นบริษัทที่กำเนิดกำเนิดในจังหวัดชิซูโอกะนะคะ เป็นบริษัทใหญ่เลยแหละ ถ้าใครอยู่ชิซูโอกะต้องรู้จักบริษัทนี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ประจำอยู่ที่ชิซูโอกะ ไม่ได้ประจำอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย เขาก็นอนไปโตเกียวไปนู่นไปนี่อะไรอย่างงี้นะคะ จนสุดท้ายก็มาอยู่ที่ไทย ฉะนั้นคือเขาใช้ชีวิตแบบคนเดียวทำอาหารเองบ้างอะไรบ้างเขาทำมาตลอด ฉะนั้นก็คือเขาก็จะแบบล้างจานเอง การแบบ การใช้ห้องน้ำอะไรของเขาอย่างเงี้ย เขาก็จะรู้ว่าแบบเออการยืนฉี่อ่ะมันสกปรก มันทำให้ห้องน้ำสกปรก เขาก็ไม่ยืนฉี่นะคะ มาตั้งแต่ ตอนนั้นก็คือมันก็ทำให้อกแบบเออทำงานบ้านสบายขึ้นนะคะณปัจจุบันนี้ คือเล่าต่อก็คือ อย่างลูกผู้ชายหรือผู้ชายอะไรอย่างนี้นะคะ แม่เนี่ยเขาก็จะเลี้ยงให้แบบ ถ้าไม่ต้องทำอะไรในบ้านเลยงานบ้านเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอ่ะแม่จัดการอะไรอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นคือพออกเขาอกกับพี่โยเนี่ยคบกันตั้งแต่อยู่ไทยนะคะ พี่โยก็จะ อกจะทำกับข้าวพี่โยจะล้างจานอย่างเงี้ยมาตลอด พอกลับมาบ้านแรกๆนะคะ คือพอพี่โยล้างจานปุ๊บคือแม่แบบตกใจมากนะ แม่แบบอุ้ยล้างจานด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ตกใจแบบแปลกใจลูกตัวเองล้างจานนะ เออ คือแบบ เออ แต่หลังจากนั้นแม่เขาก็เริ่มชินนะคะ ก็จะให้พี่โยล้างเลยถ้าไปกินข้าวที่บ้านแม่อะไรอย่างเงี้ย คือมันควรจะเป็นอย่างนั้นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกสภาพแวดล้อมเวลานะคะ มันเปลี่ยนไปแล้วมันก็ มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วยิ่งที่บ้านนะคะ บ้านของพี่โยเนี่ย คือเขาปรับตัวกันง่ายอยู่แล้ว มันก็นะแล้วแต่นะคะ ฉะนั้นคือแบบ อกว่า มันก็ไม่เสมอไปละ แล้วเดี๋ยวนี้มันยิ่งมีคำว่าแบบอิคุเมงอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ก่อนจะมีแต่คำว่าอิเคเมงที่แปลว่าแบบผู้ชายรูปหล่ออะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ว่าแบบเป็นอิคุเมงก็คือผู้ชายที่แบบอาช่วยเลี้ยงลูกทำงานบ้านทำกับข้าวอะไรอย่างงี้นะคะ มันก็เริ่มมีค่านิยมใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วนั้น ฉะนั้นคือแบบ สังคมญี่ปุ่นคือผู้ชายก็ไม่ได้แบบ เออไอ้นี่ อย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็ ผู้หญิงก็เริ่มทำงานนอกบ้านนะคะ เขาก็ไม่ไม่ได้คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเหตุผลที่ทำไมผู้ผู้ชายไม่ให้ผู้หญิง ทำงานนอกบ้านนะคะมันก็จะเรื่องใหญ่ๆเลยคือเรื่องของภาษีมันจะเป็นอัตราภาษีคือเขาไม่ได้คิดเป็นคนเขาคิดเป็นแต่ครัวเรือนถ้าเกิดว่าแบบเราทำงานสองคนแล้วคือเรารายได้เยอะมันก็โดนหักภาษีเยอะคือมันเหมือนแบบว่ารายได้เยอะก็จริงแต่ก็โดนหักเยอะ คือสู้แบบว่าเออไปทำงานเป็นแบบพาร์ทไทม์หรือว่าอะไรอย่างนี้จะดีกว่าไหมก็เป็นอย่างนั้นมากกว่านะคะ ก็นั่นแหละค่ะแต่ว่าเรื่องของการที่ว่าคนญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญกับงานมากกว่ากับแฟน นะคะ แล้วก็ภรรยาจะต้องเข้าใจอันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคือฉะนั้นคือ ก่อนที่พี่โยเขาจะแบบเหมือนกับคบกับเราเนี่ยเขาก็แบบเหมือนศึกษาผู้หญิงไทยคือหมายถึงว่าดูว่าลักษณะพื้นฐานของเขาก็จะมีการพูดกันในกลุ่มเพื่อนเขาอะไรเงี้ยว่าผู้หญิงไทยแบบขี้หึง เออแบบชอบตามชอบจิกอะไรเงี้ยไม่เข้าใจคือมันก็ไม่ใช่แค่ผู้หญิงไทยหรอกผู้หญิงญี่ปุ่นบางคนก็เป็นนะคะคือพี่โยเขาก็เลิกกับแฟนคนเก่า ก่อนที่จะมาเจอโอ๊คคือเลิกไปหกปี <laughs> ก็เพราะว่าผู้หญิงก็แบบชอบโทรชอบตามชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือคือ เราก็ต้องดูเนาะบางทีแบบว่าเขาทำงานจริงๆนะคะคือก็ให้เขาแบบติดต่อกลับมาเวลาที่เขาแบบเออว่างงานคือเราส่งไปเขายังไม่ตอบทันทีก็ไม่เป็นไรก็คืออย่าไปตามเขาอย่าไปแบบจิกเขาอะไรอย่างงี้มากเพราะว่าเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาแบบตั้งใจจริงจังกับงานอะไรอย่างงี้นะคะแต่เรื่องของการติดเพื่อนการที่แบบว่าไปเที่ยวคาราโอเกะกันไม่ให้ความสนใจแฟนอันนี้ไม่ได้เป็นกับผู้ชายญี่ปุ่นทุกคนนะ เออก็มันก็แล้วแต่นิสัยของแต่ละคนนะคะก็ไม่ควรเหมารวมแต่ว่าผู้ชายญี่ปุ่นส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับงานแต่ติดเพื่อนหรือติดเที่ยวหรือไปสังสรรค์ไปดิ้งไปคาราโอเกะอะไรอย่างนี้ไหมอันนั้นขึ้นอยู่กับคนนะคะเพราะว่าถ้าคนเขาจะเลี่ยงเขาก็เลี่ยงได้ค่ะก็คือมิโซะที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะใส่บล็อกน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาไปใส่ไว้ในช่องฟรีซนะคะสามารถเก็บได้สองสัปดาห์นะคะก็อย่าทำให้มันมากกว่านี้เนาะเพราะมันก็จะไม่สดนะคะ ก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนก็คือแช่ทิ้งไว้แล้วพรุ่งนี้เช้านะคะเราก็มาเอาไปประกอบอาหารนะคะใส่ไปในซุปมิโซะของเราได้เลย และนี่นะคะก็จะได้นะคะมิโซะอ่ามิโซะอายุยืนหรือว่านางาอิกิมิโซะ special มิโซะนะคะเขาเรียกกัน special มิโซะนางาอิกิมิโซะนะคะลองไป search หาข้อมูลดูได้นี่ก็คือสูตรที่คนญี่ปุ่นนะคะทำกินกันสำหรับสูตรนี้นะคะ ก็รสชาติมันโอเคนะมันจะมีความเปรี้ยวของ apple cider นะคะแล้วก็ที่สำคัญมันทำให้เราเนี่ยสามารถกินหัวหอมนะคะได้ทุกวันมันดีต่อร่างกายอยู่แล้วนอกจากมิโซะจะดีต่อร่างกายหัวหอมมันก็ดีต่อร่างกายนะคะแล้วพอมันทำปฏิกิริยากับ ตัว apple cider มิโซะแล้วก็หัวหอมรวมกันเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เกิดเชื้อจุลินทรีย์นะคะที่ทำให้ดีต่อระบบร่างกายของเรามากขึ้นนะคะอืมก็ลองไปทำกินกันดูนะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อกด้วยค่ะ